มีวิธีการหาเงินออนไลน์มาแนะนำใครที่ไม่อยากจะพลาด ใครที่อยากจะรู้วิธีการหาเงินออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ ก็ฝากกดติดตามไว้นะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน แอบกระซิบนิดนึง ช่องนี้ Moneyออนไลน์แจก Wallet ฟรีทุกวันด้วยนะคะ ใครอยากได้ Wallet ฟรี กดติดตามไว้นะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้จะมาสอนการถอนเงินของแอปนี้ให้นะคะ Hi4 เป็นแอปที่แนะนำไปเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้ว ใครที่ เล่นอยู่แล้วก็เล่นต่อไป แต่ถ้าใครที่ยังไม่มี Hi4 แล้วอยากจะสมัครลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ การล็อกอินของแอปนี้ล็อกอินได้ด้วยGmail หรืออีเมล ไม่แน่ใจนะคะว่าตอนนี้ Facebook มันล็อกอินได้ไหม แต่ถ้า Facebook ล็อกอินได้ก็ Facebook ก็ได้ หรือไม่ก็อีเมลก็ได้ การหาคะแนนก็อ่านข่าวด้วย แล้วก็รับคะแนนพวกนี้ด้วยนะ จะอยู่ตรงนี้นะ ส่วนโบนัสประจำวันนี่ ในหน้าโบนัสประจำวันตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการถอนเงิน การถอนเงินจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ฟาดานตรงนี้จะเป็นการกดดูวิดีโอนะคะ แล้วก็เช็คอินรายวันจะอยู่ตรงนี้ การขูดบัตรก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดูโฆษณาก็ได้อ่านข่าวตรงนี้ก็ได้ ส่วนเมนูแนะนำเพื่อนนี่อยู่ด้านล่างสุดตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าไปเชิญ ก่อนที่จะไปเชิญนะ คนที่สมัครต่อจากลิงก์ ถ้าอยากได้รับคะแนน 5,000 แล้วก็มาตรงนี้ ตรงที่เขาเขียนว่ากรอก ID เชิญ เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วก็ใส่รหัสคำเชิญนะคะ หลังจากนั้นเรากดที่คำว่าส่งตรงนี้ พอเรากดที่ส่งเสร็จเดี๋ยวเราก็จะได้ รับคะแนนเพิ่มอีก 5,000 ส่วนไม่ใส่ได้ไหม ไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ก็ อยู่ที่ เรานะคะ อยู่ที่ความสะดวกแล้วก็สบายใจของเรานะ ว่าเราอยากจะใส่หรือไม่ใส่ ส่วนการแนะนำเพื่อนอยู่ตรงนี้ ในการแนะนำเพื่อนน่ะ แอปนี้เขามีการจัดอันดับด้วยนะคะ การจัดอันดับของเขาจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ข้างบนที่เขาเขียนว่าอันดับรางวัล ซึ่งอันดับรางวัลตรงนี้เขาบอกว่าถ้า ติด1ใน 20 จะได้รับรางวัล นี่นะคะ รายละเอียดตามนี้นะ ก็ลองดูได้นะคะสำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน แต่ถ้าใครไม่ถนัดการเชิญเพื่อนไม่อยากแนะนำเพื่อนก็ ไม่ต้องดูกิจกรรมตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครที่เป็นสายแนะนำก็ลองดูได้นะคะ การแนะนำเพื่อนก็มีค่าคอมให้ ใครอยากแนะนำเพื่อนก็สามารถแนะนำได้ ใครไม่ถนัดเชิญเพื่อนก็ปล่อยผ่านไปได้นะคะ อันนี้สำหรับแอปนี้นะ ถ้าอยากแนะนำเพื่อนเราก็กดที่คำว่าเชิญตรงนี้ นี่นะ เสร็จแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ ส่วนการถอนเงินก็คือข้างบน นี่ที่เขียนว่าถอน การถอนเงินของเขาถอนเข้า True Money Wallet จะเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาท 10 บาทมันจะต้องใช้ทั้งดาว ใช้ทั้งเหรียญทองแล้วก็ใช้ทั้งเพชร ส่วนวันนี้เดี๋ยวจะถอนอยู่ที่ 200 บาท นี่นะคะ 200 บาทตรงนี้จะใช้เหรียญทองแล้วก็ใช้เพชรอยู่ที่ 600 การถอนก็คือให้เราเลือกจำนวนที่เราจะถอน เสร็จแล้วกดที่คำว่าถอนตรงนี้ หลังจากนั้นช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา เสร็จแล้วกดที่คำว่าส่ง เดี๋ยวเขาใส่เบอร์ Wallet แป๊บหนึ่งนะคะ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วกดที่คำว่าส่ง สถานะคือกำลังถอนยอดอยู่ที่ 200 บาท เดี๋ยวถ้าระหว่างตัดต่อคลิปนะ มีเงินเข้า เดี๋ยวจะแปะยอดไว้ให้ข้างๆ แต่ถ้ายังไม่เข้าหรือเงินยังไม่เข้าก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกทีละกัน ประมาณนี้นะคะสำหรับการแลกของรางวัล การแลกของรางวัลของเขาไม่ยุ่งยากนะ ลองดูได้สำหรับคนที่เป็นสายแนะนำหรือไม่ใช่สายแนะนำเพราะว่าตัวนี้การหาคะแนนของเขาหาได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านข่าว การรับเหรียญ การทำภารกิจประจำวัน ดูวิดีโอก็ได้ นี่ตามนี้ก็ลองดูได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีแอปนี้รู้สึกว่าเล่นได้เฉพาะ Android นะคะ ใครใช้ iOS อยู่ไม่สามารถเล่นได้นะ แต่ว่า เห็นน้องๆหลายคนถามเรื่องแอปเกี่ยวกับ Android iOS มา อันนี้ออกตัวก่อนเลยนะคะว่าส่วนตัวพี่ใช้ Android แล้วถ้าเป็นแอปที่เป็น iOS อ่ะส่วนมากมันจะเป็นแบบสอบถาม ถ้าเป็นแอปประมาณแบบเนี้ย iOS หาแอปค่อนข้างเล่นหาแอปเล่นค่อนข้างยากนะ อันนี้พี่ขออภัยตรงนี้ละกันนะคะว่าไม่สามารถที่จะหาแอป iOS มาลงให้บ่อยๆ แต่ว่าจะพยายามหามาลงให้เรื่อยๆละกันนะ ถ้าผิดพลาดประการใดอันนี้ก็ขออภัยด้วยละกันนะคะสำหรับน้องๆที่ใช้ iOS นะ ส่วนน้องๆที่ใช้ Android ก็สามารถดาวน์โหลดแอปตามที่ เอามาแนะนำให้ในแต่ละคลิปได้เลย เพราะว่ามันรองรับ Android เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพี่ก็ใช้ Android เหมือนกันนะคะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแลกของรางวัลของไฮซีใครยังไม่มีลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครยังไม่เคยสมัครก็ลองทำการกดสมัครดูได้ หรือใครที่สมัครไปแล้วแล้วก็ถอนเงินไปแล้วเงินเข้าตอนไหนอะไรยังไงก็สามารถเป็นมาคุยกันที่ใต้คลิปได้นะ คลิปนี้มาสอนการแลกของรางวัลไฮซีก็หมดแล้ว ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ